แฟน BTS และแฟน BLACKPINK ตัดสินใจไม่ถูกว่ากรุ๊ป K-POP กรุ๊ปไหนดีที่สุด แฟนแต่ละคนก็บ้าไอดอลของพวกเขามาก มาดูในลาลิลูเลยว่าใครจะชนะ แฟน BLACKPINK ทุกคนจำรถถังยักษ์แวววาวจากหนึ่งใน MV ของพวกเธอได้ รถถังอยู่นี่แล้ว เยี่ยมเลย ทากาวเอลเมอร์ทั่วรถถัง โปรยกากเพชรสีเงินลงไป ทำแบบเดียวกันกับโซ่ล้อรถถัง ทุกอย่างวิบวับไปหมดเลย มันดูอลังการเอามากๆ นี่คือรถถังที่ BLACKPINK ใช้ใน MV ตืดตืดมาดูเบื้องหลังการถ่ายทำกันเถอะ มันไม่ง่ายเลยที่จะเคี้ยวป๊อปคอร์น แรป และทรงตัวบนรถถังดิสโก้ใหญ่ๆไปพร้อมกันน่ะ แต่ BLACKPINK ทำได้ทุกอย่างแหละ พวกเรามีแฟน BTS อีกคนไหมนะ เธอมาถูกที่แล้วล่ะ ลาลิลูพร้อมจะแปลงโฉมให้อีกคนนึงแล้ว ลองย้อมผมเธอเป็นสีฟ้าดูเป็นไง ผมต่อเสร็จแล้ว เอาผมเก่าออก อย่ากังวลไปเชน ผมใหม่ของเธอดีกว่าเดิมเยอะ ติดผมต่อทีละเส้นทีละเส้น เล็มผมเพื่อทำเป็นทรงบ๊อบ เอาขนตาจากใต้ตาล่างออก ผมสีสันสดใส ทรงผมใหม่ เชนดูแตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิง ทำชุดจากผ้าเดนิม เย็บและทำยีนน่ารักน่ารัก ทำให้ชุดดูเซ่อๆเท่ๆ แก้ได้ ทำรอยตัด และทำให้ผ้าดูเก่าขึ้น ทำเสื้อกั๊กจากผ้าเลื่อม แจ็คเก็ตเกือบจะเสร็จแล้ว รอแป๊บนะ และรอยตัดรอบคอก็กลายเป็นคอเสื้อขนาดมหึมา BTS ถ่าย photoshoot เยอะแยะ และสัมภาษณ์โดยใส่เสื้อเดนิม สไตลิสต์มือดีที่สุดในเกาหลีใต้ เป็นคนเตรียมตัวพวกเขาสำหรับงานอีเวนต์ต่างๆ ล่ะ ฉันเองก็ไว้ใจแต่มืออาชีพให้แต่งตัวให้ฉันเหมือนกัน เชนมีผ้าห่ม BTS ในห้องของเธอ ผนังของเธอเต็มไปด้วยโปสเตอร์ BTS เธอสามารถฟังเพลงของ BTS บนแล็ปท็อปได้ทั้งวันเลย ข้างนอกหนาวนิดหน่อยนะ ฉันควรจะสวมอะไรดีล่ะ ฉันมีสองอย่าง วันนี้ไม่อยากสวมแจ็คเก็ตธรรมดาแฮะ แต่ตัวนี้ดู perfect เลยล่ะ BTS จะต้องชอบลุคนี้ของฉันแน่ๆ อดใจรอคอนเสิร์ตหน้าไม่ไหวแล้ว มาทำชุดเดรสให้เมกกัน พับผ้าครึ่งหนึ่ง รัดมันให้แน่นแบบนี้ ติดเทปตีนตุ๊กแกลงไป พวกเราทำกระโปรงสองชั้นพองๆได้แล้ว มาเติมคอเสร็จกัน ตัดผ้าออก ดัดตรงมุมเพื่อทำรอบคอสวยๆ ติดเทปตีนตุ๊กแก ทำแขนเสื้อพองๆสองข้าง ติดทุกชิ้นเข้าด้วยกันเพื่อทำชุดเดรสสวยๆ และตกแต่งด้านหลังด้วยโบขนาดยักษ์ ชุดเดรสดูสุดยอดไปเลย แต่มันคงจะดูดีกว่านี้ถ้ามีลวดลาย ดูดีกว่าเดิมเยอะเลย ชุดเดรส handmade นี่ไม่เหมือนใครจริงๆ หวีผมและทำผมเป็นมวย เม็กถือไอศกรีมไว้ในมือของเธอ ฉันรักไอศครีม และแน่นอน BLACKPINK ด้วย <laughs> เม็กมาบ้านในตอนเย็น ผนังห้องของเธอเต็มไปด้วยไอดอลคนโปรดของเธอ ฝันดีนะ ฉันเหนื่อยจังเลย หวังว่าวันนี้ฉันจะฝันดีนะ คืนนั้นเม็กฝันว่าเธอเป็นนักร้องที่ดังที่สุดในเกาหลี เพลงของเธอได้ระดับแพลตินัมทันที และขึ้นครองทุกชาร์ตเพลงเลยทีเดียว ขอขอบคุณแฟนๆของฉันทุกคนนะ เป็นเพราะพวกเธอเลย มาทำดาวเคราะห์จาก MV ของ BLACKPINK กัน ระบายลูกบอลโฟมให้ดูเหมือนลูกโลก ก่อนอื่น ระบายมหาสมุทร จากนั้นระบายเปลือกทวีป และแต่งแต้มเล็กๆน้อยๆ ให้ดูสมบูรณ์ด้วยสีเมทัลลิก ฉันอยากจะไปถ่าย MV ด้วยเหมือนกัน เป็นครั้งแรกเลยที่ฉันได้เห็นการทำงานของศิลปินเคป๊อปแบบจริงๆน่ะ มาทำที่นั่งกัน พวกเราต้องใช้รูบิกอันเล็กๆ ระบายมันด้วยสีอะคริลิกสีดำ เขียนตัวอักษรด้านข้างลูกบาศก์ ตัวอักษรต้องอ่านได้ว่า BLACKPINK คิมเอาลูกบาศก์ปริศนาให้เม็กเป็นของขวัญวันเกิด พวกเราไม่แน่ใจว่าเธออยากแก้ปริศนามันไหมนะ แต่เธอเต้นเก่งมากเลยล่ะ เติมชิ้นส่วนเทปกาวสองหน้าเข้ากับผ้าตาข่าย ทีนี้ก็ติดรูปของ BTS ได้ง่ายขึ้นเยอะแล้ว เติมสติกเกอร์ 2-3 ใบลงไป และกุญแจซอน ใช้ตัวอักษรไม้ทำเป็นฐานสำหรับ mood board โปรยทุกตัวอักษรด้วยกากเพชรสีต่างๆกัน ทั้งเหลือง ส้ม และม่วง ทีนี้ mood board ก็คงที่ และสามารถนำไปวางในห้องของเธอได้แล้ว วันนี้เป็นวันที่สำคัญที่สุดเลย วันนี้ฉันจะไปคอนเสิร์ตของ BTS เย้ ขอให้สนุกนะ Barbie มาเอาตัวจาก Barbie หักๆกัน พวกเราแค่ต้องหาหัวให้เธอเท่านั้น ก็เสร็จแล้ว ทำให้ขนตาสั้นลงด้วยน้ำยาล้างเล็บ Barbie ต้องแต่งหน้าใหม่แล้ว อุ๊บ ผมของ Barbie หายไป ไม่เป็นไร พวกเรามีไอเดียแล้ว ระบายสีอะคริลิกทั่วศีรษะ ตัดริบบิ้นซาติน ปิดมุมหนึ่ง และแก้ได้อีกมุมหนึ่งออก ติดผมต่อลงไป ผมดูยุ่งนิดหน่อยนะ มัดหางม้าต่ำและทำให้แน่นด้วยการฉีดสเปรย์อัด จากนั้นเล็มผม ทาดา ผมทรงบ๊อบก็เสร็จแล้ว ลาลิลูมีแต่ช่างทำผมมือโปรทั้งนั้น ทำกางเกงจากผ้ายืด ตัดสองชิ้นออกมา เย็บขากางเกงสองข้างเข้าด้วยกัน ว้าว มันเข้ากับเธอมากเลย พวกเราต้องการเสื้อยืดที่เข้ากัน เสื้อยืดสีขาวสีดีที่สุดแล้ว มาทำแจ็คเก็ตกัน ร่างรูปและตัดชิ้นส่วนที่ใช่ออกมา เยี่ยมมาก พวกเราเหลือแค่ต้องเติมแขนเสื้อ ช่างตัดเสื้อของเราเป็นคนทำชุดให้ศิลปินเคป๊อปดังๆมากมาย ลาลิลูทำได้เยี่ยมมากอีกครั้งแล้ว ดูภายในห้องของ Barbie ปราดเดียว เธอก็รู้แล้วว่าวงโปรดของเธอคือวงอะไร บนผนังเต็มไปด้วยรูปของไอดอล และมีโลโก้ BTS ขนาดยักษ์บนหัวเตียงของเธอ Barbie ยังตั้งชื่อแมวของเธอว่า จีมินและจงกุ๊กด้วย ห้องนี้เป็นแรงบันดาลใจให้ Barbie แต่งเพลงของเธอเองขึ้นมา BLACKPINK ก็มีแฟนตัวยงด้วยเหมือนกัน ร่างตัวตุ๊กตาบนผ้ายืด ติดผ้าด้วยหมุด และตัดชิ้นส่วนออกมา เย็บชิ้นส่วนต่างๆ เพื่อทำเป็นชุด bodysuit มันเข้ากับเธอมากเลย ตัดคอเสื้อกลมๆ จากกระดาษโฟมสีดำ เลือกผ้าลูกไม้ อันนี้ดูดีนะ ติดมันเข้ากับคอเสื้อ ใช้ผ้าโปร่งบางแวววาวทำเป็นหางยาว มัดมันแบบนี้ ติดพู่เข้ากับมัน คลุมขอบด้วยปกคอ เติมกระโปรงกระดาษโฟมเข้ากับชุด สวมรองเท้าบูทสีดำลงไป ตกแต่งผมด้วยริบบิ้นปักเลื่อม และมัดผมหางม้าแน่น
Wow.
ทำผมต่อด้วยริบบิ้นสีขาว ติดมุมหนึ่ง และแก้ได้อีกมุมหนึ่งออก ติดผมต่อสีขาวแบบนี้ เติมชั้นเหนียวและโปรยกากเพชรลงไป ทีนี้ก็มีน้ำตาแวววาวบนแก้มของคิมแล้ว แฟนของ BLACKPINK ดูเท่จัง สไตล์แบบนี้กำลังมาเลย คิมเป็นผู้นำเทรนด์จริงๆ ไอดอลของคิมเป็นแรงบันดาลใจให้เธอทำงานอย่างหนักในสายอาชีพของเธอเหมือนกัน คิมอยากกลายเป็นนางแบบชื่อดัง เธอสามารถทำ pose แบบเดียวกับใน MV ของ BLACKPINK ได้อย่างง่ายดาย พวกเขาเป็นแรงบันดาลใจให้ฉันล่ะ พวกเขาแสดงให้เห็นอารมณ์จริงๆ ระหว่างที่ถ่ายรูปเลย ว้าว รูปพวกนี้จะต้องออกมาสวยแน่ คุณชอบใครมากกว่ากันเหรอ BTS หรือว่า BLACKPINK คอมเมนต์ด้านล่างเลย กดไลค์วิดีโอ กดติดตามลาลิลู และกดกระดิ่ง คุณจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเรา